พี่น้อง คนสองคนเลยพี่น้องเอ้ย
ขาด
สาวเต้น
ปักปักปัก
พี่น้อง นี่หลายอยู่เด้กินหมดอยู่บ่นี่
นี่นี่นี่ มันจะได้เอาตากันใน
ข้าวไหม้
ลงไปบ่
ทำปลากดใหญ่ ยกหมด กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบกับพ่อโคคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือ กุ้งเต้นพี่น้อง
กุ้ง
กุ้งโกโยตี้พี่น้องเนี่ย
โอ้
กุ้งเต้นกุ้งโกโยตี้ <laughs> กุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้กุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยมามา นี่พี่น้อง นี่ หลายอยู่เด้กินหมดอยู่บ่เนี่ย
ไปน้ำ ไปน้ำมันก็
ปึ้ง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  เต้นได้เต้นได้ จะได้มะนาวลงไป เบิ่งเด้อ
ไม่ต้องใช้เยอะ
นี่ นี่พี่น้องปรุงก็ได้พี่น้องเด้อนี่มะนาวค่ะเครื่องปรุงก็มีเรียบร้อย
ถึงหูปก
มะนาวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งคนใส่ก่อน
ไม่ใช่หลาย
พอพอเนาะ สองชิ้นพอ ใส่หลายเปรี้ยวพี่น้องเอ้ยมีแต่คนบ่มักเปรี้ยวนะ เบิ่งพริกป่นนี่ใส่หลายบ่นี่
นี่นี่นี่ มันจะได้เอาตากันใน
ผงนัวพี่น้อง
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลายอันนี้ใส่หมดเลย ข้าวไหม้
ลงไปบ่
ข้าวไหม้กับหลายเนาะ ใส่หลายมันสิฮัด น้ำปลากดใหญ่ ยกหมด เอานี่นะชิมเบิ้ง ขาดยัง
เอาบ่เนาะ
เบิ้งพี่น้อง นี่พี่น้องผักเขากะมีใบมะกอกกับใบมะติ้วพี่น้อง
อืม
นี่
ทันได้โรย
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยต้นหอมผักชีลงไป
มะนาวก็ลงแล้วหมอ
โอ้มะนาวก็ลงน้ำเนาะ
พอละอ่ะ
เอาคนคน พี่น้อง คนสองคนเลยพี่น้องเอ้ย
ขาด
สาวเต้น
ปักปักปัก
สาวเต้นพี่น้องเอ้ย
นี่เลย นี่ได้บ่ไปตรงนี้พอ ขาดเหลือขาดปลาแดะ
ชิมมุ เอาคนนะ มันบอก แจ๋วเลยน้อง
ใส่หลายมันยาก
มีเพชรบ่ ใช่บ่
กิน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 
เสียบดากเลย เอาลบลงมาข้างล่างก่อนเกะกะ ผักติ้วเอากันนี่พี่น้องเลย
คนมั้งหมอ
เอาลดลด
ເຫັນບໍ່ນີ້ ນີ້
ມາ ມາ ມາພີ່ນ້ອງ
ແມ່ນ້ຳ
ຍາວ
ນ້ຳບໍ່ວະ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະທຽມດອງ ນ້ຳລຳໄຍ ຄືເກົ່າ ແກ້ຄາວ. ຄືກິນໜຽວໂງ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂົມເດ້.
ເຄີຍກິນແລ້ວບໍ່ໜຽວໂງ່?
ເຂົ້າໜຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມ 10 ຄືເກົ່າ.
ເຄີຍກິນແລ້ວບໍ່ດຳໜຽວໂງ່?
<laughs> ໄປກິນ ກິນ ກິນ ມາ ມາພີ່ນ້ອງມາ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ວ້າຕະ
ມາເດີ ມາເດີ ນີ້
ແມ່ຫິວເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ແຊບເນາະ ສາວໃນບໍ່ໄດ້ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາສອງຄົນ. ກິນໄດ້ຢູ່.
ດຽວວ່າເຮົາຕາຍເບິ່ງເອົາ.
ເຂົ້າທ່າຢູ່.
ບົງ. ຄຳໃຫຍ່ໆເດີບົງ.
ໃບມະກອກນີ້ກໍເຂົ້າກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລະດູນີ້ ຍາມນີ້ ຍາມໃບມະກອກພີ່ນ້ອງ ກ້ອຍກຸ້ງ ໂອ້.
ເລີ່ມມາປັກປາກແລ້ວກັນ.
ແຊບເດ້.
ຫຍອດໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າຢ້ານນ້ຳມັນປັງ. ມັນປັກມືຈັ່ງ ຫ້າວມືຈັ່ງອອກ.
ເຂົ້າລົງ
ຊີ້ນເນົ່າ.
กุ้งบ้านเฮาคือมันแข็งวะเนาะ
อย่า
มันบ่แข็งอะ เอา
กุ้งเขาดีเนาะ เขาเลี้ยงดี
กุ้งเต้น กุ้งโคโยตี้ บัรยากาศค่ำๆ พี่น้อง แดดส่องมา
เนี่ยเราน้ำมันเต็มยานเลย
ได้ผักอันนั้นพี่น้อง ผักขยอนเนาะ โอ้ย ผักหัวเงาะบ้านเฮาแซ่บ ก้อยกุ้ง แซ่บแท้นะ
เอาไปนั่นอยู่ซื่อบ่ เอาไปเฮ็ดอยู่ซื่อ อยู่นี่บ่
เอาเข้ามา
บ่ไผบ่เอามาซื่อ
แก๊สเด้อ โอเค จอมๆ ลงก้นละเปรี้ยวเว้ย
เฮ็ดแฮงไม่ได้นี่
ดีแมวลาก่อน
เฮ็ดแฮงไม่ได้
ใช่ไหม
น้ำปักมือนะ
พักละ แข็งกุ้ง มันคือกุ้งมันเฮา มันแข็ง หัวมันแข็ง
ข้าวเหนียวย่างก้อยกุ้งหมดบาด นี่เลยหมด
ข้าวเหนียวย่างพี่น้อง ก้อยกุ้งหมด ผักก็คือว่าหมดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่กับแกล้มเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องสาวในพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า กราบสวัสดีสบายดี